สวัสดีครับนักลงทุนครับแล้วก็ ไอ ซี ทุกท่านครับพบกับผมนะครับชัยยศ จิวางกูลนะครับก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับในส่วนของ section ในภาพของทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะ ในส่วนของตัว Set Index นะครับตัว Future นะครับ ที เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ในส่วนของตัวทองคำด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของภาพทางด้านสัญญาณเทคนิคนะฮะของตัว Set แล้วก็ตัว ที เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมีการเปลี่ยนภาพไปพอสมควรเลยนะครับนักลงทุนก็ ติดตามกันด้วยนะครับผม อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับในส่วนของภาพ ทางด้านสัญญาณเทคนิคของตัว Set Index ก่อนนะครับ โอเคก็ในส่วนของสัญญาณเทคนิคนะครับในตัวภาพเซตนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ มาดูกันนะครับว่าทำไมผมบอกว่าเอ๊ะสัญญาณมันดูแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าตรง บริเวณแนวเนี้ย นะครับ คือบริเวณหนึ่งสามสี่ศูนย์นะครับเป็นแนวรับที่ผมบอกไว้ว่าไม่ควรหลุดนะครับ นะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้มันก็ไม่หลุดนะครับแต่ว่าลงมาแบบก้ำกึ่งมากนะครับเรียกว่าปิดแบบเหนือนิดเดียวเองนะครับอย่างไรก็ตามตัว indicator นะครับ เอ็ม อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันมีการส่งสัญญาณที่เป็นเชิงลบมาทั้งคู่เลยนะครับเพราะนั้นภาพตรงนี้ผมมองว่าหนึ่งสามสี่ศูนย์น่าจะรับไม่อยู่นะครับน่าจะลงไปที่กรอบถัดไปนะครับคือบริเวณหนึ่งสามสามศูนย์นะครับ เปลี่ยนสีให้ดีกว่าโอเค บริเวณหนึ่งสามสามศูนย์นะครับถึงหนึ่งสามสามห้านะครับน่าจะลงลงไปที่บริเวณกรอบนี้มากกว่านะครับเพราะว่าดูจากโมเมนตัมอะไรหลายๆอย่างแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้เสียทิศทางกับตัว V shape ด้วยนะครับแล้วก็ดัชนีปิดต่ำกว่าเส้นสิบวันด้วยนะครับเพราะนั้นวันนี้เรามองเป็นลงนะครับหนึ่งสามสี่ศูนย์ที่เราเคยให้ไว้คิดว่ารับไม่อยู่นะครับทีนี้กลยุทธ์ทำยังไงนะครับก็คือให้รอรับนะครับหนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามสามห้านะครับเป็นจุดในการซื้อเล่น rebound นะครับจุดแนวนี้นะเป็นการซื้อเล่น rebound นะครับส่วนระยะกลางที่เราบอกว่าให้ถือหุ้นมานะครับ ถ้าปิดถ้ามาปุ๊บแล้วต่ำกว่านี้นะหนึ่งสามสี่ศูนย์ผมแนะนำลดพอร์ตลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะในการเข้าซื้อนะครับบริเวณ low ตรงนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย จุดอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะโอเคนี่ก็เป็นภาพของทางด้าน Set Index นะครับโดยรวมวันนี้เรามองลงนะครับกรอบแนวรับก็ที่เราให้ไว้นะครับส่วนถ้าหลุดหนึ่งสามสี่ศูนย์อันนี้ไม่ดีระยะกลางแล้วก็ยาวที่เราให้โฮมาอันนี้ต้องลดพอร์ตลงด้วยนะครับอันนี้เน้นย้ำเลยนะครับ อ่าโอเคทีนี้ก็มาดูนะครับในส่วนของตัวหุ้นแนะนำมาฮะนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัว C-Face นะครับวันนี้เลือกมาเป็นตัวเล็กหมดเลยนะครับเพราะว่า สถานการณ์โดยรวมแล้วดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ภาพของตัวโควิดก็ระบาดนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่า ต่างชาตินะครับ ตลาดหุ้นรอบบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคมาตัวแรกนะครับตัว C-Face นะครับเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ติดตาม Paper Buy นะครับของทางกรุงศรีนะครับเรามีแนะนำในส่วนของสัญญาณเทคนิคคือตัว Asian นะครับ Asian นะครับเมื่อวานนี้ก็ขึ้น ceiling ไปได้นะครับทีนี้ผมก็พยายามนึกว่าเอ๊ะตัวไหนที่มันทำธุรกิจคล้ายๆกับตัว Asian นะครับแล้วก็คือตัว C-Face นะครับเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่ายังไม่ทะลุ high ขึ้นไปนะครับเพราะนั้น gap ตรงนี้เรายังมี upside ให้เล่นได้นะครับประกอบกับในส่วนของทางด้านสัญญาณเทคนิคเนี่ยยังค่อนข้างดูดีนะครับคือเป็นลักษณะของการ sideway up ขึ้นมา นะครับก็คือเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับล่าสุดราคาก็ปิดเหนือเส้นสิบนะครับเมื่อวาน volume มาด้วยนะครับ indicator มาหมดเลยนะครับก็แนะนำเป็นลักษณะของการเก็งกำไรนะครับ แนวรับนะครับ สองจุดหก นะครับแนวต้าน สองจุดแปด นะครับแล้วก็สามบาทนะครับจุด cut loss ที่ สองจุดห้า นะครับ อีกตัวหนึ่งนะเป็นตัว ซี ดับเบิลยู ที นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเล็กๆเนาะ ภาพโดยรวมนะครับเป็นลักษณะของการกลับตัวนะครับคล้ายๆกับ Cup and Handle นะฮะ อันนี้ถ้วยนะครับแล้วก็ volume การซื้อขายเนี่ยจะสังเกตได้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมีเข้ามาชัดเจนเลยนะครับ indicator ก็มาแล้วนะครับเพราะนั้นก็เป็นลักษณะของการเก็งกำไรเช่นกันนะครับแนวรับนะครับ สองจุดสี่ นะครับแนวต้าน สองจุดหก แล้วก็ สองจุดแปด นะครับส่วนจุด cut loss ที่ สองจุดสาม นะครับ อ่ะทีนี้มาดูในส่วนของตัว ที เอฟ อี ซี บ้างนะครับ ตัว ที เอฟ อี ซี ต้องบอกว่าเรามีการปรับเปลี่ยนคำแนะนำเลยนะครับกลับทิศเลยนะครับต้องบอกแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะถ้าว่าเหตุผลอะไรนะครับที่ทำให้ผมต้องเปลี่ยนคำแนะนำเลยนะครับจากเดิมเนี่ยถ้าเราเรามองว่าเป็นลักษณะของการย่อลองนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับสัญญาณกราฟเนี่ยถือว่าไม่ดีเลยนะครับก็คือ เป็นอ่าเดี๋ยวกันอ่ะตรงนี้นะครับเป็นแนวนี้ นะครับประมาณ แปดเจ็ดแปดนะครับ ก็คือมองว่าตรงบริเวณเนี้ยนะครับเมื่อวานนี้คือถ้าคุณจะเป็นขาขึ้นยังไงก็แล้วแต่คุณไม่ควรหลุดตรงนี้นะครับแปดเจ็ดแปดก็คือตรงโลบริเวณนี้นะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้ปิดต่ำนะครับปิดต่ำกว่าแปดเจ็ดแปดเพราะนั้นจากเดิมที่เรามองว่าเป็นลักษณะของการย่อลองนะครับอันนี้เราจะเปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนจากย่อลองเป็นฝั่ง short นะฮะ นักทุนฟังดีๆเนาะเราอันนี้เราแนะนำเป็นของการเล่นฝั่ง short นะฮะแล้วก็เพื่อรอมาปิดนะครับที่บริเวณแนวแถวนี้เนาะนะครับ แปด หกห้านะครับถึงแปดเจ็ดศูนย์นะครับเล่นฝั่ง short นะครับเพื่อมาปิดที่บริเวณแนวนี้นะครับ อ่ะโอเคอันนี้ก็ โดยรวมก็ก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมมันเสียไปนะครับทั้ง indicator ทิ้งตัวลงทั้งปิดต่ำกว่า low เดิมอ่าตัว อ่าแนวรับด้วยนะครับแล้วก็ เส้นสิบวันด้วยนะครับเพราะนั้นเรามองเป็นฝั่ง short นะครับ เป็นฝั่ง short ละ อ่ะโอเค ส่วน แนวรับเนี่ยแปดเจ็ดศูนย์ แปดหกห้านี้เป็นตัวแนวที่เราจะปิด short นะฮะ ส่วนแนวต้านเนี่ย ก็มองไว้ที่แปดแปดศูนย์ แปดแปดห้านะครับแล้วก็กรณีผิดทางเราเปิด short แล้วพันผิดทางนะครับ แปดเก้าศูนย์นะครับเป็นจุดในการ cut loss ออกไปนะครับ อ่ะมาดูทางด้านทองคำบ้างนะครับ ทองคำต้องบอกว่ายังไม่ได้อ่าไม่ได้เปลี่ยนอ่าเขาเรียกอะไรเรายังไม่ได้อ่าเปลี่ยนจาก คำแนะนำของเราสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ทองคำเนี่ยยังเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับเป็นลักษณะ sideway up นะครับยก high ยก low ยก high ยก low ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสวยเลยนะครับแล้วก็ ราคาทองคำนะครับยังปิดเหนือเส้นสิบวันได้นะครับอย่างไรก็ตาม indicator ที่มันมีการขัดแย้งกันนะครับทำให้ช่วงนี้มีความผันผวนนะครับเพราะฉะนั้นตัวทองคำแนะนำเหมือนเดิมคือเปิด long เปิด long นะครับช่วงอ่อนตัวนะครับแนวรับเนี่ยมองไว้ที่หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์นะครับส่วนแนวต้านหนึ่งแปดหนึ่งห้า หนึ่งแปดสองห้านะครับแล้วก็จุด cut loss นะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้านะครับกรณีผิดทางแล้วถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าลงมาตรงนี้ เราแนะนำให้กลับสถานะนะครับจาก long นะครับ ไปเป็นฝั่ง short ด้วยนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้านะครับนักลงทุนจำตัวเลขดีๆด้วยนะครับในการ เปลี่ยน สถานะนะครับจากฝั่งย่อ long นะครับเป็น cut loss แล้วก็เปิด short ต่างลงไปนะครับ ส่วนตัวหุ้น block trade นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว พี ที จี นะครับ อันนี้ก็โมเมนตัมของ ภาพสัญญาณเทคนิคต้องถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเป็นลักษณะ sideway up นะฮะ ยก high ยก low ชัดเจนเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ ยืนมาปิดเหนือเส้นสิบนะฮะ indicator ชี้ขึ้นนะครับก็แนะนำเป็นลักษณะของการเปิด long นะครับ เพื่อไปปิดที่บริเวณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ถึง สิบเจ็ดจุดแปด นะครับส่วนแนวรับให้ไว้ที่ สิบเจ็ด บาทนะครับแล้วก็ cut loss ที่ สิบหกจุดเจ็ด นะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว ที ยู นะครับก็ล้อไปกับทิศทางของกลยุทธ์นะครับเพราะว่าเงินบาทที่อ่อนค่านะครับก็โดยรวมยังถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับอยู่ในช่วงการกลับตัวคล้ายๆตัว W นะครับ indicator มาหมดเลยแล้วครับแล้วก็ volume เริ่มมีเข้ามาให้เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็แนะนำเป็นลักษณะ เปิด long นะครับเพื่อขายที่บริเวณแนวต้าน สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับแล้วก็ สิบสี่จุดห้า นะครับส่วนแนวรับ สิบห้า สิบสามจุดห้า นะครับแล้วก็จุด cut loss ที่ สิบสามจุดสอง นะครับอ่ะโอเคนี่ก็ ครบถ้วนนะครับในการอัปเดตในส่วนของ กลยุทธ์นะครับภาพการลงทุนสัญญาณเทคนิคต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป ถามตอบบ้างนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเมื่อวานนี้ไม่ได้เจอกันหนึ่งวันเนาะพอดีติดปัญหานิดหนึ่งนะครับ พี่ณรงค์นะครับพี่คุณป้ายนะครับคุณธนวัฒน์ พี่เล็กนะครับถามว่าตัว White Logistics นะครับแนวรับแนวต้านนะฮะ แนวรับเนี่ยคงดูตรงที่บริเวณที่เขาเบรกขึ้นมาครับคือ สามจุดสี่แปด นะฮะส่วนแนวต้านมองไว้ high เดิมเมื่อวานนี้ก่อน สามจุดหก นะครับผ่านได้ลุ้นไป สามจุดแปด อีกทีหนึ่งนะครับสัญญาณเทคนิคถือว่าค่อนข้างดีนะครับใช้ได้เลย ไอ วี แอล ยืนไหวไหมนะครับ ถ้าดูตามสัญญาณเทคนิคก็ต้องบอกว่าไม่ไหวนะฮะเพราะว่าราคาหลุดตัวเส้นสิบลงมาชัดเจนแล้วนะครับแล้วตรงนี้เมื่อวานนี้มีปิดบนบริเวณโลเดิมเลย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับเพราะนั้น ผมมองว่าไม่ดีเท่าไหร่นะสัญญาณแบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่มีโอกาสที่จะไหลลงมานะครับ ตรงบริเวณแนวรับยี่สิบห้าบาทนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไอ พี กับ อาร์ บี เอฟ ติด cash แนะนำขายหมด หรือซื้อเพิ่ม เผื่อหลุด cash balance แล้วเด้ง เอ่อถ้าต้องเรียนอย่างนี้นะครับ คือถ้าคุณ September นะครับ จะมองว่าเรื่องของการติด cash เนี่ยแล้วราคาลงมาแล้ว แล้วจะไปลุ้นหลังติด cash แล้วมาเด้งผมว่ามันไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่นะครับ คือโอเคตรงตรงจุดนั้นมันเป็นจุดจุดหนึ่งในส่วนของการตัดสินใจของการเข้าซื้อขายแบบเป็นลักษณะกลยุทธ์มากกว่านะฮะแต่ว่าถ้าจะบอกว่าเอา แค่การติด cash แล้วมาตั้งเป็น กฎเกณฑ์เลยว่าเดี๋ยวติดหลุด cash เดี๋ยวมันจะเด้งนู่นนี่นั่นผมว่ามันไม่ใช่เลยนะครับมันไม่ใช่เลยคุณ September ต้องเปลี่ยน mindset ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าก่อนติด cash เนี่ยมันมีสัญญาณให้เราเห็นอยู่แล้วนะฮะเนี่ยตัว ไอ พี ก่อนติด cash เนี่ยมันมีสัญญาณการทิ้งตัวลงมาหลุดตรงบริเวณเส้นสิบวันให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นจริงๆเนี่ยมันควรจะขายตั้งแต่วันนั้นแล้วนะฮะหรือแม้กระทั่งตัว อาร์ บี เอฟ อ่ะตัวนี้เมื่อวานนี้หลุดลงมาแล้วนะครับผมคิดว่าอ่ะเอางี้ดีกว่า ผมอธิบายแล้วเดี๋ยวจะงงเนาะเอางี้ผมให้ดูง่ายๆเลย ตัว อาร์ บี เอฟ นะครับมันมีตัวแนวเส้นสีฟ้าเห็นไหมฮะตัวเส้นสิบวันค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ สิบวันเนี่ยมันรันมาได้ตลอดเลยเห็นไหมฮะ เมื่อวานนี้หลุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพฤติกรรมจากเดิมที่มันเคยรันขึ้นมาด้วยเส้นสิบตอนนี้มันเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วถ้าคุณ September เป็นลักษณะของการ trading ผมแนะนำว่าขายเลยนะฮะคุณควรจะต้องขายก่อนนะครับเพราะว่าพฤติกรรมของการเล่นเก็งกำไรมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับหมูไหมผมไม่ทราบนะครับอาจจะหมูก็ได้นะครับอาจจะขายแล้วเด้งก็ได้แต่พวกนี้มันเป็นลักษณะของการทำตามวินัยทำตามเงื่อนไขของทางด้านสัญญาณเทคนิคนะครับขายหมูหรือว่า cut loss ออกไปแล้วเด้งยังดีกว่าคุณไม่ได้ cut แล้วราคามันลงไปลึกๆนะฮะอันนี้เตือนเลยนะครับหลายท่านลูกค้าหลายท่านนะครับหรือนักทุนหลายท่านเนี่ยที่ประสบปัญหาการขาดทุนแบบเรื้อรัง เป็นแบบนี้เกือบหมดก็คือพอหลุดสัญญาณแล้วไม่กล้าทำอะไรนะครับอย่างเช่น ไอ พี เช่นกันนะฮะลองดูเส้นสีฟ้ารันเส้นสิบวันมาตลอดเลยเห็นไหมอันนี้หลุดเส้นสิบแล้วเพราะนั้น คุณต้องตัดใจนะฮะคัดล้อออกไป แล้ว รอจังหวะนะครับอยากเล่นอยากเล่นก็เดี๋ยวดูจังหวะนะครับมันยืนยืนสร้างฐานอะไรดีๆกลับมาแล้วค่อยมาเล่นเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าระยะสั้นทั้งสองตัวแนะนำเป็นละสองการขายนะครับแล้วก็รอจังหวะซื้อคืนอีกรอบหนึ่งนะครับ ซี เค พี เบรกขึ้นไปแล้วเนาะนะครับก็แนวรับเนี่ยก็คงให้ไว้ที่บริเวณสักห้าบาทเนาะอาจจะดูลึกนะเพราะว่ามันเป็นแนวที่เขาเบรกขึ้นมานะครับ ส่วนแนวต้านก็ประมาณสักห้าบาทหกสิบนะครับแต่ว่าจุดนี้นิดนึงนะเดี๋ยวผมให้เป็นอ่า ให้ดูไว้เป็นอ่าแนวการตัดสินใจเนาะคุณอ้อยประภานะครับ เวลามันขึ้นแรงๆเนาะเวลามันขึ้นแรงๆเนี่ยมันมีอยู่อันนึงเนี่ยที่ใช้ง่ายมากๆเลยก็คือตัว อาร์ เอส ไอ นะฮะ ลองดูนะครับในส่วนของตัว อาร์ เอส ไอ นะครับหลายๆรอบนะครับมีการขึ้นมาแรงๆนะครับแล้วก็ขึ้นมาบริเวณสักเดี๋ยว ครั้งนี้นะครับขึ้นมาสูงสุดที่แปดสิบสองนะครับดูนะครับ แปดสิบสองปุ๊บอ่อนเลยเห็นไหมแปดสิบสองปุ๊บอ่อนเลยนะครับรอบนี้ขึ้นมาประมาณสัก เจ็ดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็อ่อนตัวลงมาซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในโซนที่มันค่อนข้างสูงแล้วนะครับเพราะนั้นการที่จะเข้ามาซื้อเก็งกำไรในตรงนี้ทำได้แต่ต้องมีจุดคัดลอสที่ชัดเจน นะครับและอัพไซด์ของคุณผมเชื่อว่าตรงนี้มันไม่เยอะนะครับเพราะว่าจากสถิติของตัว อาร์ เอส ไอ ที่ผ่านมาเห็นไหมฮะมันขึ้นมาตรงบริเวณแนวเนี้ยแล้วมันจะย่อลงนะครับมีอยู่ครั้งเดียวเองนะครับที่พุ่งขึ้นไปแรงๆถึงบริเวณเก้าสิบแล้วก็ทิ้งลงมาเช่นกันเพราะนั้นตรงนี้ยังไงคงต้องคุมความเสี่ยงนะครับแนวรับที่มองไว้เนี่ยประมาณสักห้าบาทนะครับแล้วห้าบาทสิบประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าหลุดสี่บาทเก้าสิบเป็นจุดคัดลอสด้วยนะครับส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ประมาณสักห้าบาทห้าสิบนะครับ อ่าโอเควันนี้ก็ ครบถ้วนนะครับ วันนี้ก็หวังว่าจะได้มุมมองดีๆนะการมองสัญญาณเทคนิคนะครับผมให้ไว้นะคุณเซปเทมเบอร์นะครับแล้วก็คุณอ้อยประภาด้วยนะครับก็ ลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมกันนะครับเพื่อพัฒนา ในส่วนของกราฟเทคนิคเพิ่มขึ้นไปนะครับ โอเค อ่ะโอเควันนี้ก็ครบถ้วนนะครับก็ ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับวันนี้เรามองภาพของตัว เซ็ต Index เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการย่อลงมานะครับแนวรับก็หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามสามห้านะครับ แล้วก็ตัวหุ้นแนะนำนะครับจะเป็นตัว ซี เอฟ เอส นะครับแล้วก็ตัว ซี ดับเบิลยู ที นะครับอ่ะโอเควันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม